สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมสวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับผมวันนี้มาอยู่กับผมเอกสิทธิ์นะครับผมแล้วก็วันนี้เราจะมาฉลองครบ 200 EP กับทางช่องกระซิบ Reaction นะครับผมด้วยการทำคลิป Reaction คลิปวิดีโอจาก TikTok นะครับผมก็เป็นคลิปสนุกๆนะครับผมที่ทีมงานเขาได้จัดหามาให้ผมมา Reaction นะครับผมผมเคยทำไปแล้วนะครับผม1 EP ก่อนหน้านี้นะครับผมแต่นานมาแล้วนะครับผมก็ไอ้นี้ก็จะเป็น EP 2 ของช่องเราเองนะครับผมก็จะเป็น Reaction คลิปจาก TikTok นะครับผมโอเคนะครับผมถ้าเพื่อนๆอยากไปดูคลิปกันแล้ว เดี๋ยวเราจะไป Reaction พร้อมกับผมเลยนะครับผมเป็นคลิปวิดีโอจาก TikTok นะครับผม let's go ก็เราได้มาอยู่กันใน TikTok ของผมแล้วนะครับผมใครที่ยังไม่ได้เข้าไปกดตามผมก็กดตามได้นะครับผมก็ชื่อกระซิบ17นะครับผมก็เป็นชื่อเดียวกันกับช่อง YouTube เลยนะครับผมเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ติดตามก็ผมฝากติดตามด้วยนะครับผมนี่คือ TikTok ของผมเองนะครับผมก็อันนี้ก็คือคลิปวิดีโอที่ทีมงานก็จัดหามาให้ผมนะครับผมเป็นคลิปวิดีโอสนุกสนุกฮาๆนะครับผมก็เป็นคลิปที่เขากำลังฮิตกันอยู่ใน TikTok ตอนนี้นี่เองนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปดูกันที่คลิปแรกเลยนะครับผม โอเคครับก็เป็นคลิปวิดีโอแบบเสียงผู้ชายสองคนนี้นะครับผมก็คงจะคุ้นกันอยู่ใน TikTok นะครับเพราะว่าเพื่อนๆเอามาทำกันเยอะมากเลยนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูคลิปที่2กันเลยครับผม <laughs> ก็วันนี้ผมก็จะเอาคลิปแบบผู้ชายสองคนหัวเราะนี่หมดเลยนะครับผมแต่ว่าเขาจะแนบคลิปตลกไว้ด้านบนนะครับผมก็เป็นคลิปแบบฮาๆนะครับผมคลายเครียดนะครับผมก็อยากให้เพื่อนๆแบบคลายเครียดแบบมาดูคลิปของผมก็อยากให้เพื่อนๆแบบมีเสียงหัวเราะมั่งนะครับผมเราอย่าไปเครียดกับชีวิตประจำวันของเราเลยนะครับผมก็เพื่อนๆก็ต้องดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับช่วงนี้โควิดกำลังระบาดมากเลยนะครับผมก็ล้างมือกันบ่อยๆนะครับผมอย่าออกไปข้างนอกบ้านนะครับผมมันไม่ดีนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปดูคลิปต่อไปกันเลยเดี๋ยวผมจะมาให้คลิป1คลิป1วิดีโอนะครับผมที่ได้ MVP ของเราไปนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันต่อเลยครับผม <laughs> นี่ก็คือการแก้สถานการณ์เฉพาะหน้านะครับผมเพราะว่าคนดูข้างหน้ามันเยอะเยอะครับเยอะมากเลยเราต้องแก้สถานการณ์เฉพาะหน้าก่อนนะครับผมโอเคครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันคลิปต่อไปเลยนะครับผม คลิปที่4นะครับผมเดี๋ยวเราจะมาให้MVP กันนะครับผมว่าคลิปไหนจะได้ MVP นะครับผม โอเค โอเคนะครับผมคลิปนี้ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับผมก็เสื้อดำนี่หน้าคล้ายๆกับ ใครก็ไม่รู้นะครับผมเสื้อดำเนี่ยครับเสื้อดำคนตีนี้นะครับผมเสื้อคล้ายๆกับลุงบ้านเราเลยนะครับผม <laughs> โอเคนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันที่คลิปถัดไปเลยนะครับผม <laughs> เออนะหมามันก็มีความอยากกินพิซซ่าเหมือนกันนะครับผม คนถ่ายนี่เขาเลือดเย็นมากๆเลยนะครับผม <laughs> ที่เขาจะไม่บอกคนที่เขายืนอยู่เลยนะครับผมว่ามีหมากำลังย่องเบาๆมาอยู่นะครับเนียนมากครับหมาตัวนี้ครับผมไม่ผิดนะครับผมที่หมาอยากจะกินพิซซ่านะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปต่อกันที่คลิปถัดไปเลยนะครับผม <laughs> อันนี้ต้องแจ้ง 911 เลยนะครับผมต้องแจ้งชนแล้วหนีนะครับผมตอนแรกรถไม่ชนนะครับผมแต่หมาชนแล้วหนีนะครับผมใคร มีคอมเมนต์บอกว่าใครขับหมานะครับผม <laughs> ก็เป็นคลิปอีกที่หนึ่งคลิปนะครับผมเดี๋ยวเราไปต่อที่คลิปถัดไปเลยนะครับผม <laughs> ก็ ถ้าโอ้มันได้ไหม ถ้าเป็นผู้หญิงนะครับผมก็ต้องฉีดเบาๆนะครับผมแต่ถ้าเป็นผู้ชายอ่ะ แม่งทิ่มไปแบบนั้นเลยนะครับผมไม่ได้เรียนฉีดไม่ได้เรียนหมอไม่ได้เรียนการฉีดมาแต่ว่าเรียนการแทงมา <laughs> ผู้ชายได้เฮ้ยหมอเดี๋ยวจะอ้าง <laughs> นั่งขำเป็นเวลา 00.11 วินาที ไปโกรธใครมาหมอ <laughs> ก็ใช้ได้เลยคลิปนี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปต่อที่คลิปถัดไปเลยครับผม เขาอาจจะไม่รู้ก็ได้นะครับผมว่าต้องใส่หมวกแบบอีกแบบนึงนะครับผมแต่เขาอาจจะไม่รู้ก็ได้นะครับผม นะคลิปนี้โอเคเลยเว้ยคลิปนี้โอเคเลยเว้ย เพื่อนเพื่อนแม่งโคตรใจดำอะว่าทำไมไม่บอกว่าเองใส่หมวกกันน็อกผิดนะเว้ยโคตรใจดำเลยต้องให้คนแบบขับรถผ่านไปมาบอกนะครับผม โคตรฮาครับผมเดี๋ยวเราไปต่อกันที่คลิปถัดไปเลยนะครับผม โอ้โหถ้าเล่นแบบนี้นะครับผมใครก็เล่นได้ครับผมเพราะไอ้รูบิกมันมีแต่สีดำนะครับผมมันบิดไปทางไหนมันก็เป็นสีเดียวกันอยู่ที่ครับผมโอ้โหสุดยอดสุดยอดสุดยอด ก็เดี๋ยวเราไปต่อกันที่คลิปสุดท้ายนะครับผม <laughs> ลืมตัวครับลืมตัวไอ้บ้าลืมตัวว่าโทษทีพอดีลืมตัวว่าคิดว่าใส่เสื้อแขนยาวมาก็ต้องถกแขนเสื้อแล้วมันใส่เสื้อกล้ามนะครับเองจะถกทำแปะอะไรนะครับผมฮาก่อนฉีดยาคุณหมอโคตรฮาเลยครับผมโอเคนะครับผมนี่ก็เป็นคลิปสุดท้ายแล้วนะครับผมที่ทีมงานก็จัดสรรหามาเดี๋ยวเราจะมาเลือกเป็นคลิปMVP กันนะครับผม MVP ผมให้เป็นคลิปนี้นะครับผมที่ผมชอบมากที่สุดนะครับผมก็คือคลิปนี้นะครับผม <laughs> ก่อยแล้วก่อยแล้ว ก็คลิปนี้ผมให้เป็นคลิป MVP เลยนะครับผม เป็นคลิปที่ผมชอบมากที่สุดเลยนะครับผมก็โอเคนะครับผมถ้าเพื่อนๆมีแบบมีคลิปอะไรก็ แนะนำกันเข้ามาได้เลยนะครับผมก็ผมจะทำเป็นรายการใหม่นะครับผมเป็นรายการ reaction คลิปวิดีโอจาก TikTok ถ้าเพื่อนๆมีคลิปอะไรแบบแปลกๆหรือว่าขำๆมาฮาอะไรก็สามารถส่งมาได้เลยนะครับส่งมาได้ที่แฟนเพจหน้ากดไปติดตามแฟนเพจหน้าช่องผมได้เลยนะครับผมก็ ฝากรายการใหม่ไว้ด้วยนะครับผมเป็นรายการ Reaction คลิปวิดีโอจาก TikTok นะครับผมสำหรับวันนี้ผมก็ต้องไม่มีอะไรแล้วนะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่ใน EP ที่ 3 นะครับผมกับรายการ Reaction TikTok นะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย